Thailand versus Germany.
เดือดกัน ต่อครับกับเด็ดมวยเดือดครับเด็ดทุกคู่เดือดทุกวันครับวันนี้ในรูปแบบของศึกแข่งศักดิ์ศรีครับ
Let's all welcome Malaika Hodapp from Germany.
คู่นี้ครับเป็นมวยหญิง สี่สิบเก้า กิโลกรัมชกในรูปแบบ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ สาวจากเยอรมนีครับมาไลกาโฮแดป วัย ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตรในทีมงานของ เอ็มพาย มวยไทย
และตอนนี้นะครับขอต้อนรับอภิเดชแฟร์เท็กซ์จากประเทศไทย
สาวจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ นี่คืออภิเดชแฟร์เท็กซ์ ลูกศิษย์ของคุณบรรจงบุษราคำวงศ์ครับ สิบแปดกับยี่สิบครับหนึ่งร้อยหกสิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบแปด
เอาละฮะและแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงอีกแล้วนะครับ Introducing first from the blue corner at twenty years of age with a fight record of twelve wins คนนี้เป็นดาวรุ่ง อินซีเหล็ก อาวุธของเขารุนแรงกล้าได้กล้าเสีย From Germany Malaika Hodapp
นี่ครับชมหน้าชัดๆของมาเลกาโฮแดปครับจากเยอรมนี
ส่วนคู่ชกของเขาในมุมแดงนะครับ อายุ สิบแปด ปี ชนะมาแล้ว สิบสี่ ครั้งครับผมสไตล์การชกของเขาเนี่ยถือว่าเป็นดาวรุ่งอาวุธหนักเลยนะครับ และครบเครื่องมากๆ ซ้อมที่ค่ายแฟร์เท็กซ์จากกาญจนบุรีประเทศไทยอภิเดช
อ่ะต้องมีที่มาที่ไปครับชื่อนี้เดี๋ยวดูครับจะเตะเถิดเทิงเหมือนครูอภิเดชหรือเปล่านะครับ
แฟร์เท็ ก และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีนะครับ ได้แก่คุณประภัยประเทศ
หน้าที่ของอาจารย์ประไพประเทศ
ชกเต็มที่ทำตามกติกามวยไทยทุกอย่างนะโชคดีเข้ามุม
เอาครับไปดูคู่นี้ครับผลงานของ นักสู้จากจังหวัดกาญจนบุรีกับนักสู้จากประเทศเยอรมันครับ มาเลกา ในรูปแบบ Muay Hardcore ครับกับเด็ดมวยเดือด ถ้าเชื่ออภิเดชนี่ต้องเตะเจ๋งๆเลยนะครับ
โอ้โหเดินหน้าเข้าหาเลยครับมาไลก้าครับไม่กลัวอภิเดชครับ มั่นใจว่าตัวเองก็มีดีเหมือนกันครับ อภิเดชนี่เริ่มชกมวยก็ตามคุณพ่อเข้าไปนะครับคุณพ่อทำงานอยู่ในค่ายแฟร์เท็กซ์ ก็เลยแหมหลงรักเลยครับกีฬามวยครับเห็นทุกวี่ทุกวัน คุณพ่อก็เลยให้มาชกมวยซะเลย
อ่ะเป็นเรื่องดีครับนี่ครับนี่ครับ
โอ้โห
ถ้าเชื่ออภิเดชต้องเตะหนักๆเตะเก่งๆครับ เหมือนครูอภิเดชนะครับ ก็เคยเป็นเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายเฟรเทคนะครับ
แหมหมัดใช้ได้ครับ หนึ่งสอง ของอภิเดชครับ แต่ว่าตอนนี้ครับมาเลกานี่ก็ไม่กลัว โยกหลอกครับ โอ้โหดวลกำปั้นกันตั้งแต่หัววันเลยครับคู่นี้ แข่งแข่งซ้ายดีครับแข่งซ้ายหน้า
แน่นอนครับชาวต่างชาติก็ต้องเน้นกำปั้นเลยครับมาเลกา มาเตะไปส่งเสียงไปครับทางด้านของอภิเดช
โอ้โหหมัดขวา แม่กะเดินไล่ถล่มแหล่เลยครับอภิเดช จับสายสวยครับมาเลกา อภิเดชตอนนี้ครับชวนทะเลาะวงในแล้ว รวบมาตีตีแค่เหน็บๆครับกรรมการแยกออกมาก่อน
ทักษะดีเหลือเกินครับทางด้านอภิเดชนะครับการเตะการต่อยถือว่าสวยเลยครับ ออกได้ตามตำราครับ
แม่มาเลกาวางแข้งขวาดีครับ เหมือนว่าจะปล่อยให้อภิเดชเดินเข้ามาแล้วครับตอนนี้ ตีเข้าไปครับบริเวณ ลำตัว นี่ครับด้านล่างครับสแตมแฟร์เทควันนั้นมาดูด้วยนะครับ มาให้กำลังใจน้อง อื้อหือไต่ไปบริเวณโคนขายังไงดีครับมาเลกา เริ่มจะช้าลงไปแล้วครับ
โอ้ยจัดหนักเลยครับเตะขวาต่อยขวาครับ แต่มาลากาก็เฉยๆครับยังไม่ถึงออกอาการนัก นี่ครับยังบวกสวนยังบวกสวนได้
โอ้โหออกอาวุธเยอะจริงๆครับยกแรกของอภิเดชแฟร์เท็กซ์ สาวจากกาญจนบุรีนะครับนี่ครับบริเวณเบ้าตานี่เริ่มจะช้ำแล้วครับมาเลกา เตะช้อนเข้าไปครับอัดไปบริเวณหน้าอกเลยครับ
โอ้โหทิ้งขวาก็อีกทีครับภาพช้าโดนขวาสวนครับ ไม่ต้องบอกว่าทรงมวยสวยเลยครับอภิเดชครับ โอ้ยศอก พุ่งเข้าไปครับ
นี่ครับโอ้โหหมัดขวาโดนเต็มศีรษะเลยนะครับ ปิดรอครับก็เลยโดนเข่าของอภิเดช ไปกันต่อครับยกที่สองครับเด็ดมวยเดือดครับ ในรูปแบบของศึกแข่งศักดิ์ศรีครับ อภิเดชกับมาลากาโฮแดป เดินบุกเหมือนเดิมนะครับทางด้านของอภิเดช
อืมเป็นนักมวยที่เตะต่อยแต่ละทีที่ออกเสียงไปเรื่อยครับ
โอ้โหออกแข้งนี้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอภิเดช และออกถี่ออกเยอะซะด้วยครับ
อืมดูลูกปลายดูลูกไล่แขนดูลูกล็อกแขนนะครับนี่ทำอะไรกันไม่ได้กรรมการต้องแยกออกครับ เป็นเทคนิคเทคนิคนะครับถ้าล็อกไม่ดี ไม่พันไม่ มัดไว้นี่แม่เผลอๆสะบัดศอกได้ครับ
โอ้โหไต่ขวาครับ ไต่ไปบริเวณพับในแข้งขยับก็พังงะแล้วครับมาเลก้า
เริ่มจะโดนหนักๆแล้วนะครับ อือหือแล้วโดนครับต่อยไปร้องไปปักปักไปไอ้เอ้ยไอ้ไปด้วยครับ นี่ครับไม่ส่งเสียงออกนี่ไม่มีพลังครับ นักมวยบางคนนี่แม่ต้องก่อนขึ้นเวทีนี่ต้องวาดคิ้วเขียนปากก่อนครับคุณมนุษย์ครับ
ก็เสริมสร้างความมั่นใจกับตัวเองโอ้โหฟันศอกขวาครับโดนเข้าไปครับต้องปิดครับ มาเลก้าโฮแดป แตกหรือเปล่าครับมีไหม
โอ้โห
ต้องนับเลยครับ
นับเลยครับ โอ้ยจะสำลอกนะครับจะสำจะอาเจียนนะครับ จุกอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วครับมาอยู่ที่คอแล้วครับไม่ไหวแล้วมั้งครับไม่ไหวแล้วครับโอ้โห
โอ้ยไหวไหม อืมโอ้ย หายใจไม่ทันครับแม่ จุกเลยครับอืมดูครับต้องหายใจลึกๆหายใจลึกๆครับ พี่หมอคณิตขึ้นไปดูอาการแล้วครับ โอ้แต่ว่าอาวุธหนักจริงๆครับทางด้านอภิเดชไม่ว่าจะเป็นแข้งเป็นหมัดนะครับ
โอ้โห ถล่มแหลกเลยครับวันนี้ครับ แม่แต่ก็สู้ได้ดีนะครับมาเลกาโฮแดปนะครับแต่ว่าโดนขย่มเข้าไปนี่หายใจไม่ทันเลยครับ นี่ครับศอกปักเข้าไปครับ แล้วก็โอ้โหลูกจิ้มลำตัวครับ
เติมเต็มทุกเม็ดอาวุธแรงครับนี่ครับต่อยซ้ายเคาะลำตัวแบบนี้ครับ โอ้โหตัดสีข้างเข้าไปนี่นี่ครับไม่ไหวครับ
ก็เต็มที่เลยเลยครับสาวจากเยอรมนีครับ
And your winner by way of technical knockout, Red Corner.
อภิเดชแฟร์เท็กซ์ครับวันนี้เอาชนะเทคนิค Knockout มาเลกาโฮเดปจากเยอรมนีไปได้ในยกที่สอง